สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วพี่น้อง ส้มตำใส่บะเขือคืนจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ แล้วเราก็มีปีกไก่ อบปีกไก่เนาะจ้ะ เหลืองดีดี หอมห่วยห่วย บ่ทอดจ้ะ ทอดแล้วมันเป็นน้ำมัน เลยอบเอา แล้วก็มีผักกระเฉดน้ำจ้ะพี่น้อง กระเฉดน้ำสดๆ มาจ้ะแซ่บๆนำกัน มีส้มตำก็ต้องมีไก่ย่างหรือว่าไก่อบเนาะจ้ะ เข้ากันดีแห้งส้มตำกับไก่ย่าง จังใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ทักทายมาพูดคุยคอมเมนต์ มาถามไทยกันได้เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็บ่กินให้เบิ่งคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดแต่คลิปลง ตั้งแต่พี่น้องเลี้ยงอุยหุยเลย พี่น้องกล่องสีเหลืองงามงาม เหลืองออกสมไหม แห้งดีพร้อม เฮาอบเอาเฮาบ่ทอดเนาะจ้ะถ้าทอดนั้นเป็นน้ำมันติดมือ อบเอาแห้งดี ส้มตำก็แซ่บแซ่บนัวนัว ใส่ถั่วฝักยาวพร้อม ผักกระเฉดน้ำโอ้เข้ากันดีแห้งพี่น้องเลย เอฟ ซี พี่น้องอยู่ทาง ชายแดนติดเขมรกะจังใดกะ ดูแลเจ้าของดีๆเด้อจ้ะ ระมัดระวังให้ดี ยายโดนัทก็เป็นห่วง เอฟ ซี อยู่ทางพุ่นอยู่ทางติดชายแดนเนาะจ้ะเนาะ ทางบ้านยายโดนัทก็ยัง ว่าไกลแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ว่ายายโดนัทอยู่ร้อยเอ็ดพี่จ้ะแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าถ้าก็ยิง จรวดใหญ่จรวดยาวมามันก็สิฮอดร้อยเอ็ด ก็ยังบ่ทันแน่ใจเนาะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใดก็หวังว่าสิ ยุติลงเร็วๆ เป็นห่วง เอฟ ซี ทาง บุรีรัมย์ศรีสะเกษ อุบล สุรินทร์ เขตชายแดนเนาะจ้ะจั่งใดก็ ระมัดระวังเด้อจ้ะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอยู่รอดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง พร้อมทั้ง ส่งกำลังใจไปให้ รั้วของชาติเนาะจ้ะ ทหารหาญทุกทุกท่านทุกทุกนาย ขอให้เจ้าแม่นางน้อยธรณี ปกปักรักษา ทหารทุกท่านทุกนายคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ปลอดภัยจากภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ จ้าคลิปนี้ก็สิบ่ยาวคือเก่าล่ะพี่น้อง หิว หิวข้าวยืนถ่ายคลิปก็อืนน้ำลายไปนำพี่น้องเอ้ยหิวแล้ว ไว้โดนหลายเดี๋ยวตำบักหุ่งสิจืดเนาะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากจอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว หรือทางยุโรปเนาะจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัท ถึงสิบ่ใครลงคลิปแต่ถ้ามีเวลาก็สิพยายามเฮ็ดพยายามลงคลิปเนาะจ้ะเนาะพอได้ทักทายกับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า